The new near. moon draws โอเคสวัสดีครับทุกท่านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมอัดต่อทันทีมาครับ <The moon S 2> หลังจากที่ตอนที่แล้วเห็นแคลรลี่กดยับก็ลจัดตั๊หน่งไอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดอนะไรวะเนี่ยอุ๊ยโอ,นะอ้โหโอ้ยกระตุกเล็กนะ้อยนะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ,โ,อโอ้โอ้ขอโทษขอโทษพวกตายเน่เน่เออจะโอเค,ครับการเกรรษตรเป็นสิ่งสำคัญอย่าเพิ่งรีบร้อนโอ้แต่ว่าไปแล้วกิจกรรมเอ่อก่อนหน้านี้นะครับที่เขาแจกสกินลูบี้หลายสย่งผมนี้ขาดแค่นิดเดียว <c oughs> เขาต้องเก็บสะสมโทษหน0 0 0 แปดผมนี่เก็บได้พันเจ็ดแปดสิบแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวก็สุ่มวันนี้ก็ทนันลืมดูไปครับผมไม่ทนันเสียได้มากอยากจะร้องไห้ไกลทั้งคู่โอ้อ โอ้โหถึงว่าถึงเล็กแกแต่โอ้โหเลยเชื่อยังไงดีครับหนึ่งหกแล้วครับผม <laughs> แล้วก็เดินรวมหนึ่งหกแล้วครับเราดู แม่ผมจับแคลรี่ก็อ,อาจจะไหวโอเคอย่างที่บอกครับผมอาจจะไหว The Moonlight spares no mercy to the foes of Azria. I'm Understood. For Azria, our last home An enemy has been that. Back to the Moonlight. Mm -hmm. Like that. ไม่น่านี่คือผลกรรมของการขโมยคลิปครับโอ้ <c oughs> โหเขาหน้าจะเล่นช่ำแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยหนึ่งสามแล้วอะต้องดีด,ดีละใจเย็นทุกท่านใจเย็นนะครับผมก็จะใจเย็นกับตัวเอง อย่ารีบร้อนเปิดแมปโ oh. <c oughs> อออืออันนี้สองตัว Okay. The okay. Oh, มามามา no ข,อของเขานำถอยก right? okay. ็รอดเลยครับพวกเอ้โอเคอืเข <Overwatch> ้าหมดจริงจังแล้วครับงานนี้ Here. Request backup! Hang in there! Hang in there! Request backup! <laughs> Your team destroyed the turret! <laughs> the moonlight scares no man the foe Trespassers will not be tolerated. May the moon forever guide. Okay. Your team destroyed a turret. Hmm. Team, we're done. ผมก็โดนเลยอาจจะต็นมือเกินไปรือเปล่าอย่างนี้แล้วก็อ,อย่าเพิ่งยอมแพ้จับแคลรี่ทั้งทีตาที่แล้วก็แบบนี้แต่ตอนนี้หนักกว่า <c oughs> โอเคครับเฮ้ยเรามีตัวยียเยอะ โอ้หพวกไม่ไหวนะอย่างเงี้ยถอยเรื่อโอ้โ

เอาไปลงได้ไง,ไงวะวไม่เชื่อเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะมีอะไรอะ่ะตดเลือดใหญ่หรืออะไรอะ่ะไม่รู้ครับผมตดเลือดแปดเปอร์เซ็นต์ตดเลือดอีกแปดไปแปดสิบสี่เฮ้ยเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง ขอเวลา,านหน่อย <c oughs> โอ้โหไม่ไหวไม่ทันเยอะด้วย <c oughs> Understood. Request backup. Understood. You can't run from my arrow. Request backup. Understood. Understood. Attack. Under attack. Under For Athria. Initiate retreat. thôi thôi. Hết lửa vậy. Lạng à? hồ oh, lạng không thằng, Thôi thôi. Okay. Ơi, làm sao Có đè lẹt ở đó Ồ, tôi แต่ก็จะจัดอย่างเต็มที่ครับผมเกมชนะที่ป้อมครับคิวเป็นร้อยแต่ไม่เอ็นก็เท่านั้นเออเด้อ Understood. Initiate retreat. không bảy, mười bảy. Request backup.

เดนล่างเดนล่างเดนล่างต้องมาโฮ้ยสกอร์เริ่มดูดีขอบคุณที่ให้โอกาสกันครับผมแต่ <Okay. S 1> เราประมาทไม่ได้ถึงงานนี้ตึง้งตึงตึงตึง้ง <Yes. S 1> เราจะเอานจริงหรอผมยังไม่ค่อยมั่นใจเลยเฮ้คือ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 ฝากด้วยฝากด้วยตัวลุยหลังตัวตัวเองกันเคเมื่อกี้เราน่าจะ ได้เทพอันไซดอนเนี่ครับส่วนอยู่ส่วนไหวอยย่โอเคเฮ้ยใครเข้าฟาร์มอย่างเงี้ยน่าเกียดจริงฮู กระด้คุณแม่แล้วยเห็นไหมครับต้องระวังต้องระวังงานนี้ เลาไว้พวกเไว้พวกโอ้โหเราไว้พวกเฮ้ย <Okay, okay. S 1> hey, ครับได้ป้อมสองป้อม s <S ก็คุ้มคุ้มมากครับผมโอเคตอนนี้สกอร์เดินลุมพี่ฝั่งผมสิบแปดนะครับฝั่งนู้นสี่สิบเอ็ดต่างกันลาฟ้าก็เหวครับผมโอเคครับ s <S ถ้าเรา <Okay. S 1> ไม่ยอมแพ้สัอย่าง <Okay. S 1> ก็สนุกมากครับผม Dạng ngay, dạng ngay. Ôi, ào léo. Đây ngay. Chụp. À vị. Đi hết đây, hô hết mà léo. Mà léo, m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 à, léo, mà, léo, mà, léo, mà léo. โอ้กระตุกโอ้โหแล้วโดนเดินไปโดนสายฟ้าเหลือเชื่อขอโทษด้วยครับทุกท่านเฮ้ยแต่ทีมแต่ทีมผมตึงเฮ้ยเอาว่โอ้อาาโหนี่ว่าเมื่อกี้ควรจะแบบ nên Đàn... kết tục này ấy đang ấy ôi vua cơn thế ấy cái giờ khó nữa rồi đang ấy ôi sao nói trời ô hô khắp con đạc đạp đồ tiếp เกมนี้คะแนนเท่าไหร่เฮ้ยโอ้โหห้าเก้าเหลือเชื่อโอ้มีคนโอเคโอเคครับทุกท่านยังไงก็หากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับติดไลน์ได้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไปด้วยครับผมเจอกันใหม่ฮิปหน้าครับสวัสดีครับ